อยากรวยต้องคิดแบบนี้ สี่ วิธีคิดถอดรหัสลับสมองเงินล้าน เปลี่ยนชีวิตติดลบสู่ความร่ำรวยจาก T. Harv Eker ถ้าท่านอยากรวยติดตามคลิปนี้ไว้เลยนะครับ แต่ก่อนจะไปดูว่า สี่ วิธีคิดมีอะไรบ้าง ฝากทุกท่านกดตามกดติดตามด้วยนะครับ ใครที่กดติดตามเนี่ยก็ขอให้รวยนะครับ และกดกระดิ่งก็ขอให้มีเงินร้อยล้านพันล้านด้วยนะครับ ในโลกที่เต็มไปด้วยความไม่แน่นอน แล้วก็ความท้าทายทางด้านการเงิน หลายคนครับอาจจะพบว่าตัวเองเนี่ยติดอยู่ในวังวนของทัศนคติเชิงลบเกี่ยวกับการเงิน ทัศนคติเหล่านี้ครับไม่เพียงแต่ส่งผลต่อการตัดสินใจทางด้านการเงินเราเท่านั้นนะครับ แต่ยังส่งผลต่อคุณภาพชีวิต การเปลี่ยนแปลงทัศนคติเหล่านี้ครับจึงเป็นสิ่งสำคัญที่จะนำเราไปสู่ความมั่งคั่งและความสำเร็จทางด้านการเงินครับ T. Harv Eker เนี่ยเป็นผู้เชี่ยวชาญทางด้านการพัฒนาตนเองและความมั่งคั่ง ได้นำเสนอแนวคิดที่เปลี่ยนแปลงชีวิตหลายคนผ่านทัศนคติทางด้านการเงินครับ ในคลิปนี้ครับเราจะพาไปดู สี่ แนวคิดหลักที่เอเคอร์เองเนี่ยแนะนำซึ่งสามารถช่วยให้คุณเนี่ยสามารถพลิกชีวิตจากติดลบสู่ความร่ำรวย แต่ละแนวคิดครับไม่เพียงแต่จะเป็นการเปลี่ยนแปลงวิธีคิดเท่านั้นครับ แต่ยังเป็นการเปลี่ยนแปลงวิธีการดำเนินชีวิตและการจัดการทางด้านการเงินของคุณนะครับ เรามาดูครับว่า สี่ วิธีคิดมีอะไรบ้างครับ อย่างแรกครับนั่นก็คือการที่เราจะต้องปล่อยวางจากความผิดพลาดทางการเงินในอดีตครับ ยอมรับความล้มเหลวในทางด้านการเงินในอดีตและเริ่มต้นมองในมุมมองใหม่ๆ การปล่อยวางความคิดทางด้านการเงินในอดีตครับเป็นหนึ่งในแนวคิดสำคัญที่ T. Harv เนี่ยนำเสนอ เพื่อช่วยให้คุณเนี่ยเปลี่ยนทัศนคติเชิงลบเกี่ยวกับการเงินให้เป็นบวกนะครับ ถามว่าทำยังไงนะครับ การยอมรับความผิดพลาดขั้นตอนแรกคือเราต้องยอมรับความผิดพลาดทางด้านเงินที่เกิดขึ้นในอดีตก่อนครับ ไม่ว่าจะเป็นการลงทุนที่ผิดพลาด การใช้จ่ายเกินตัว หรือการที่เราไม่ได้วางแผนการเงินทางด้านการเงินอย่างรอบคอบนะครับ ดังนั้นครับ เราก็เรียนรู้ครับ แทนที่เราจะปล่อยความผิดพลาดเหล่านั้นครับ ให้เป็นภาวะภาระต่างๆ ทางด้านจิตใจนะครับ ที่เราต้องแบกรับเอาไว้นะครับ ให้มองหาบทเรียนและความรู้ที่ได้รับจากประสบการณ์เหล่านั้นครับเมื่อเรายอมรับเรียนรู้แล้วครับ หลังจากนั้นครับ เราก็ใส่มุมมองเข้าไปนะมุมมองใหม่ๆเข้าไปครับ เมื่อเรายอมรับแล้วก็เรียนรู้ข้อผิดพลาดแล้วนะครับ เราก็เปลี่ยนมุมมองทางด้านการเงินครับ จากเอ่อมองเห็นเงินเป็นสิ่งที่นำมาซึ่งความกังวล แล้วก็ความล้มเหลว เป็นการมองเป็นเครื่องมือสำหรับความสำเร็จและความมั่งคั่งนะครับ พยายามสร้างความเข้าใจที่ดีขึ้นเกี่ยวกับเงิน และวิธีที่มันสามารถจะช่วยคุณบรรลุเป้าหมายทางด้านการเงินด้วยนะครับ ดังนั้นครับ ก็เดินหน้าต่อด้วยทัศนคติใหม่ๆนะครับ การปล่อยวางความผิด พลาดในอดีตครับไม่ได้หมายความว่าคุณลืมมันไปนะครับ แต่หมายถึงการไม่ให้มันควบคุมความคิดและการกระทำของคุณในปัจจุบันและในอนาคตครับ สร้างอนาคตทางด้านการเงินที่ดีขึ้นใช้ประสบการณ์ที่ได้รับเป็นพื้นฐานในการสร้างแนวทางหรือแผนงานทางด้านการเงินที่มีความรอบคอบและมีความยั่งยืนมากยิ่งขึ้นครับการปล่อยวางจากความผิดพลาดทางด้านการเงินในอดีตครับเป็นขั้นตอนสำคัญนะเราเริ่มเริ่มเริ่มตรงเรื่องนี้ก่อนนะครับในการ สร้างทัศนคติที่ สุขภาพดีต่อทางด้านการเงินและเป็นพื้นฐานสำคัญในการสร้างความมั่งคั่งและความสำเร็จในอนาคตนะครับ เมื่อเรา ปล่อยวางแล้วนะครับเข้าสู่ขั้นตอนที่สองนั่นคือการจำกัดนะกำจัดความคิดแบบขาดแคลนนะครับความคิดแบบขาดแคลนคือการเชื่อว่า ไม่มีสิ่งใดเพียงพอ แต่ในความเป็นจริงแล้วครับความต้องการของคุณเนี่ยสามารถ ได้รับการตอบสนองได้การมีความคิดแบบมีความพอเพียง จะเปลี่ยนวิธีที่คุณมองเห็นชีวิตและการเงิน ทำยังไงนะครับเรามาดูกันก่อนว่าความคำว่าขาดแคลนคืออะไรความคิดแบบขาดแคลนคือการมองว่าทรัพยากร โอกาสหรือความสำเร็จมีอยู่จำกัดมันไม่ใช่ของเรานะครับซึ่งจริงๆแล้วเนี่ย มันเป็นความรู้สึกเท่านั้นเองนะครับ ผลกระทบของความคิดทางด้านขาดแคลนครับคือ ความคิดเนี้ยมันจะจำกัดการเติบโตทางด้านการเงินของเรานะครับส่งผลให้เราเนี่ยเกิด การตัดสินใจที่ไม่เอื้อต่อความมั่งคั่งเช่นกลัวที่จะลงทุนหรือไม่กล้าเสี่ยงนะครับ เราต้องกำจัดมันออกไปซะนะครับการเปลี่ยนแปลงสู่แนวคิด ว่ามันเพียงพอนะครับหรือพอเพียงสำหรับเราเนี่ยไม่ใช่ว่าเฮ้ยเราทำไม่ได้นะครับสร้างความคิดแบบเพียงพอนะครับแทนที่จะมองว่าทุกสิ่งอย่างมันมีข้อจำกัดให้เริ่มมองหาโอกาสและก็ทรัพยากรที่มีอยู่อย่างจำกัด และคุณสามารถบรรลุ ความสำเร็จได้ มีทัศนคติที่เปิดกว้างต่อโอกาสใหม่ๆและเชื่อว่ามีทรัพยากรเพียงพอสำหรับทุกคนเราก็รวยได้เราก็มีเงินได้นะครับหลังนั้นครับก็มีการฝึกฝนนะครับ ความกตัญญูนะครับที่เราสามารถควบคุมได้ในปัจจุบันแล้วก็สามารถเปลี่ยนแปลงทัศนคตินะครับสร้างความสัมพันธ์ที่ดีนะครับกับการเงินด้วยนะครับการกำจัดความคิดแบบขาดแคลนนะครับและการเปลี่ยนไปสู่ความคิดแบบเพียงพอเราก็รวยได้นะครับเป็นขั้นตอนในการสร้างความมั่งคั่งและสร้างความสำเร็จทางด้านการเงินมันช่วยคุณเนี่ยมองเห็นโอกาสและก็ทรัพยากรที่อยู่รอบตัวและส่งเสริมการตัดสินใจที่เอื้อต่อการเติบโตนะครับ ขั้นตอนที่สามครับนั่นก็คือการสะท้อนความกตัญญูครับ เราต้องขอบคุณสิ่งที่เรามีนะไอ้สิ่งที่เรามีนะมันก็ทำให้เรารวยได้นะครับความกตัญญูครับจะเป็นสิ่งดีๆแม้สถานการณ์จะยากลำบากนะครับ เน้นย้ำครับ การมีความกตัญญูเป็นการยอมรับและขอบคุณสำหรับสิ่งที่คุณมีในปัจจุบันนะครับ ไม่ว่าเป็นทรัพยากร ความสัมพันธ์หรือประสบการณ์ไอ้ที่ผ่านมานั่นแหละ เราต้องขอบคุณความผิดพลาดทางด้านการเงินนะครับ หลังจากเราทำความเข้าใจแล้ว เราก็ได้เรียนรู้นะครับ การมีความกตัญญูครับ สามารถเปลี่ยนทัศนคติเชิงลบเกี่ยวกับการเงินและความมั่งคั่งทำให้คุณเนี่ยเห็นคุณค่าและ โอกาสที่เงินสามารถนำมาซึ่ง สิ่งต่างๆได้นะครับ การฝึกกตัญญูในชีวิตประจำวันครับ เช่นการฝึกฝน ผู้มีความกตัญญูรวมถึงเขียนบันทึกขอบคุณนะครับ สะท้อนถึงสิ่งที่คุณมีแสดงความขอบคุณผู้อื่นด้วยนะครับ มองเห็นคุณค่า ของทรัพยากรทางด้านการเงินที่คุณมี และใช้มันอย่างขอบคุณและรับผิดชอบ ผลกระทบครับของความกตัญญูต่อทางด้านการเงินนะครับ เป็นการสร้างทัศนคติบวกต่อเงินนะครับ มันช่วยคุณมองเห็นเงินเนี่ยเป็นเครื่องมือที่มีคุณค่า ไม่ใช่เป็นแหล่งที่มาของความกังวลและความขาดแคลน การมีความกตัญญูสามารถเพิ่มความสุขและความพึงพอใจในชีวิต ซึ่งส่งผลดีต่อการตัดสินใจทางด้านการเงินและการบริหารทรัพยากรนะครับ และ ข้อที่สี่ครับ แนวคิดที่สี่ที่คุณต้องเติมเข้าไปนะครับ เพื่อพลิกชีวิตจากไม่มีนะครับ จากติดลบสู่ความร่ำรวยนั่นก็คือการมุ่งมั่นไปที่สิ่งที่คุณต้องการนะครับ คนที่ร่ำรวยครับมีความชัดเจนในเป้าหมายทางด้านการเงินของพวกเขา และมุ่งมั่นอย่างเต็มที่ในการสร้างความมั่งคั่ง พวกเขาไม่ส่งสัญญาณผสมผสาน ไป จักรวาลตัวทั้งจักรวาลครับว่าพร่ำเพรื่อนะครับ ความชัดเจนของเป้าหมายเนี่ย คุณต้องมีชัดเจนนะครับทางด้านการเงินไม่ว่าเป็นการสร้างความมั่งคั่งการออมหรือการลงทุนนะครับ การรู้เหตุผลที่แท้จริงของ ความต้องการด้านการเงิน และความมั่งคั่งจะช่วยคุณเนี่ยมุ่งมั่นและมีแรงจูงใจมากยิ่งขึ้นนะครับ การมุ่งมั่นทำงานอย่างเต็มที่ในการบรรลุเป้าหมายทางด้านการเงินของคุณครับไม่ว่าเป็นการตัดสินใจเกี่ยวกับการลงทุนการออมหรือการใช้จ่ายนะครับ การมีแผนในการ บริหารจัดการอย่างชัดเจน การดำเนินการตามแผนนั้นเป็นสิ่งสำคัญเพื่อให้แน่ใจว่าคุณกำลังเคลื่อนไปในทิศทางที่ถูกต้องนะครับ บางครั้งมันอาจจะมีปัญหาบ้างนะครับ ในการเดินไปสู่ความมั่งคั่งคุณอาจจะพบอุปสรรคหรือความท้าทาย การมีความมุ่งมั่นช่วยคุณเอาชนะอุปสรรคปัญหาเหล่านี้ได้นะครับ แล้วก็การยืนหยัดในความต้องการทางด้านการเงินและความมุ่งมั่นของคุณเป็นสิ่งสำคัญแม้ จะมีความไม่แน่นอนหรือความกดดัน การมุ่งมั่นในการ ในสิ่งที่คุณต้องการเป็นขั้นตอนสำคัญครับในการเปลี่ยนแปลงทัศนคติเกี่ยวกับการเงินและความ มั่งคั่ง มันไม่เพียงแต่เกี่ยวข้องกับการตั้งเป้าหมายทางด้านการเงินเท่านั้นนะครับ แต่ยังรวมถึงการมีความมุ่งมั่นและการดำเนินการอย่างมีกลยุทธ์เพื่อบรรลุเป้าหมายเหล่านั้นด้วยครับ ซึ่งการเปลี่ยนแปลงเหล่านี้นะครับทั้งสี่ข้อนะครับทัศนคติทางด้านการเงินไม่ใช่เพียงการเปลี่ยนแปลงแค่ความคิดเท่านั้นครับ แต่มันเป็นการเปลี่ยนแปลง วิถีชีวิตครับ การปล่อยวางความผิดพลาดในอดีตเนาะนะครับ การกำจัดความคิด แบบขาดแคลนทำไม่ได้นะครับ เติมโอกาสเข้าไปสะท้อนความกตัญญูและการมีความมุ่งมั่นในเป้าหมายทางด้านการเงินครับ คือก้าวแรกที่สำคัญที่สุดในการสร้างทัศนคติที่เป็นบวกต่อเงินและความมั่งคั่ง หากคุณต้องการขยาย ความเข้าใจเหล่านี้ครับ จริงๆแล้วเนี่ยทาง T. Harv Eker เป็นผู้เขียนหนังสือที่มีชื่อว่า Secrets of Millionaire Mind นะครับ หรือถอดรหัสลับ สมองเงินล้านนะครับ ท่านไปหาซื้อเพิ่มเติมได้นะครับ หรืออาจจะซื้อจากลิงก์ใต้คลิปนี้ครับ เดี๋ยวทางแอดจะ ทิ้งไว้ให้นะครับ ลองนำสี่แนวคิดนี้ไปปรับใช้กันดูครับ ได้ผลลัพธ์ยังไงมาคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ด้วยนะครับ ฝากทุกท่านกด Subscribe ครับ กด Subscribe ขอให้รวยขอให้รวยครับ ใครกดกระดิ่งด้วยขอให้มีเงินร้อยล้านพันล้านครับ